สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ ยายคิด จะมาพาทำ ข้าวผัดกุ้งนะคะ ข้าวผัดกุ้งคือเป็นอาหารของทุกคนที่ชอบ อาหารจานเดียวนะคะ วันนี้ยายคิดก็จะมาพาทำ ข้าวผัดกุ้งอร่อยอร่อยสไตล์ยายคิดนะคะ เริ่มจากเราที่ เราก็จะมาผัดกุ้ง ไว้ก่อนนะคะ เริ่มผัดกุ้งไว้ก่อน แล้วก็ พักไว้นะคะ จากนั้นก็ ตอกไข่ประมาณ3ฟองนะคะ แล้วแต่ใครจะผัดน้อยผัดมากเนาะ ของยายคิดก็ประมาณ3ฟองนะคะ ไข่3ฟอง นะ แล้วก็เราก็จะพักไว้ ผัดแล้วพักไว้นะคะ จากนั้นเราก็เติมน้ำมันลงนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะผัดเครื่อง สำหรับผัดข้าวนะคะ คือใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมสับลงไปนะคะ ผัดพอหอมเนี่ยค่ะ ก็อาหารบ้านๆอย่างเราอะเนาะ พอผัดกระเทียมพอหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่หอมหัวใหญ่นะคะ หั่นเต๋านะคะ ผัดพอให้หอมหัวใหญ่พอใสๆนะคะ จะให้ดีนะคะ คือ พวกแครอทนะคะ ตามด้วยแครอทนะคะ แล้วมะเขือเทศ แครอทนี่ยายคิดจะก็คือจะลวกก่อนนะคะ ทุกครั้งเราจะลวกก่อน เพราะมันจะได้สุกง่ายหน่อยเนาะ อะไรเงี้ย แล้วก็ตามด้วย กุ้งที่เราผัดแล้วพักไว้เมื่อกี้นะคะ เราจะผัดกระเทียมแครอทหอมหัวใหญ่ ให้พอ สุกนิดๆแล้วก็ใส่ข้าวลงไปนะคะใส่ข้าวลงไป ข้าวที่เรา หุงให้เย็นแล้วก็ บางคนก็จะชอบใส่ในตู้เย็นนะคะให้มันเป็นตัวเป็นเม็ดดีนะคะ แต่ยายคิดเองก็หุงแล้วก็พักให้เย็นเท่านั้นเองค่ะ มันก็จะได้ความร้อนเล็กน้อยๆเล็กๆแล้วมันก็จะผัดง่ายค่ะ แล้วก็จะไม่ติดเลยค่ะอันนี้สูตรนี้ของยายคิดนี่คือทำมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ เราก็จะผัดข้าวให้เข้ากับ กุ้งแล้วเครื่องที่เราผัดลงไปนะคะพวกผักพวกอะไรเนี่ยค่ะ พวกผักพวกแครอทนะคะ จากนั้นก็ตามด้วย ถั่วลันเตานะคะเขาเรียกถั่วอะไรถั่วลันเตาเนาะบ้านเราเนาะ แต่ที่นี่เขาเรียกปฏิทัว ค่ะแล้วก็ยายคิดชอบกิน ถั่วฝักยาวลวกน้ำลวก ผ่านน้ำร้อนนิดๆนะคะแล้วก็จะเอามาใส่ กับข้าวผัดนะคะชอบกินแบบนั้น ค่ะแล้วก็เราก็มาปรุงรสกันได้เลยนะคะ ก็คือจะมาใส่ ซอสปรุงรสนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ตามด้วยผงรสดีผงปรุงรสนะคะ อันนี้ ปริมาณไม่ตายตัวนะคะแล้วแต่ใครจะผัดน้อยผัดมากเนาะ เราก็กะเอาปริมาณเอาแล้วก็ชิมเอานะคะ จากนั้นก็คือใส่เกลือนิดนึงเกลือประมาณ ครึ่งช้อนชานะคะประมาณครึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึง เพื่อให้กลมกล่อมใครจะใส่ผงนัวก็ได้นะคะแต่ดิฉันใส่ยายคิดใส่รสดีไปแล้วผงปรุงรสไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ พริกไทยนะคะพริกไทย ใส่พริกไทยลงไปใครชอบมากก็ใส่มากนะคะ ใส่มากก็หอมดีเนาะ แล้วตามด้วยไข่ที่เราเจียวไว้แล้วก็ พักไว้ใส่ให้หมดเลยค่ะใส่ แล้วเราก็เริ่มผัดค่ะ มันขอบอกเลยค่ะว่ามันหอม หอมมาก ถึงคิดจะใส่ ซีอิ๊วดำหวานนิดนึงนะคะนิดเดียวนะคะใส่แค่ให้มันสวยแล้วก็อร่อยนะคะ จากนั้นก็ผัด ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ชิมค่ะเดี๋ยวคิดชิมก่อน แต่ขอบอกคงไม่พลาดนะคะ ไม่พลาด <laughs> สุดยอด อร่อยมากค่ะ สุดท้ายเราจะมาใส่เนยนิดนึงนะคะ เนยเค็มนิดนึงนะคะ เพื่อความหอมของข้าว แล้วก็นิ่มค่ะ ข้าวจะนิ่มหอม นะคะ อันนี้เราจะใส่ก่อนมันก็ได้อะค่ะ แต่ว่าอย่าคิดชอบใส่สุดท้าย เพราะว่ามันก็จะ มันละลายง่ายเนาะ แล้วมันก็จะไม่ดำ แล้วก็ มันจะทำให้ ข้าวเราหอม เสร็จแล้วค่ะ เราก็มาจัดจานกันเลย แล้วก็ ชอบผักอะไรแล้วก็เอาผักนั้นนะคะ อย่าคิดมีโบรคโคลี่ แล้วก็แตง แล้วก็มะเขือเทศก็ เราก็จะมา เขาเรียกอะไรผักไว้สำหรับเราเวลากินข้าวผัดแล้วอะ พอกินข้าวผัดคำนึงแล้วกินผักตามเนี่ย โอ้โห มันอะไรมันขอบอกค่ะ มันสุดยอดมาก กุ้งนะคะ ขอบอกเลยว่ามันนิ่มค่ะ กุ้งไม่แข็งไม่กระด้าง ทำแบบนี้นะคะ แล้วคนจะได้ ทุกคนจะได้กินข้าวผัดอร่อยอร่อย ตามด้วยชิ้นมะนาว 1ชิ้น โอ้โห ขอบอกเลยค่ะ ลองทำกินกันนะคะ ทุกคนก็ต้องชอบอยู่แล้วข้าวผัดเนาะ เราไปกินกันเลย โอเค มาบีเกน ไมลิส ทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า เพื่อนๆพี่น้องทุกคนจ้ะ มานี่ยายคิดจะมาพากิน ข้าวผัดด้วยจ้า ข้าวผัดด้วยจ้า ข้าวผัดกุ้งนะคะ แล้วก็เฮ็ดอัน กระดูกหมูทอดน้อยนึงอะจ้ะ <laughs> กินก็อันข้าวผัดอะจ้ะ กินกับข้าวผัดนะคะ ไม่ได้กินเลย กินเลยลูก กินเลยลูก ครับ อุ้ยกุ้งร่วง <laughs> กุ้งร่วง <laughs> อร่อยไหมลูก เอ๊ะละ เอากุ้งไหม เอากุ้งไหม ไม่เอา ใครชอบบักนาวก็ใส่บักนาวนะจ๊ะ ใครชอบมะนาวก็ใส่มะนาวบีบมะนาวเข้าไปเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันละจ้ะมาเด้อพี่น้องเด้อมามาเด้อมาเด้อจ้ะมากินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวผัดกันเด้อจ้ะมานี่ กินกับกุ้งเนาะ ข้าวผัดกุ้ง นี่จ้ะข้าวผัดกุ้ง ขอกระดาษตรงนั้นจะไป จะเป็นนะ โอ้แซ่บจังนะ เอาไหมลูกเอาไหม จะเยอะเหรอ นี่จ้ะกินก็อัน ไอ้ โบรกโคลี่ โบรกโคลี่จ้ะ อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
อร่อยค่ะ ขอบคุณเด้อ
อืม
ขอบคุณเจ้า
ไม่เป็นไร
วันนี้เอากระดาษตุ่มไหม กระดูกหมูก็แซ่บ แซ่บพี่น้องเอ้ย ข้าวผัดกุ้ง เวลาที่ไปอันนาสมัยก่อนไปซื้อผ้านะจ๊ะไปแวะแถวอยุธยานะจ๊ะ ไปกินข้าวผัดนะจ๊ะคือกันเดียเลยแซ่บจ้ะแซ่บ ข้าวผัดกุ้งอะจ้ะ เนี่ยคิดชอบไปแวะกินที่อยุธยา อยุธยาเมืองเก่า ไปแวะกินที่ว่าไอ้หยังก็เอิ้น อันนะมีกุ้ง กุ้งขายเยอะๆจ้ะกุ้งที่อยุธยาจ้ะ แวะกินตรงนั้นแล้วก็ มีกุ้งสด แล้วก็ซื้อย่างกลับบ้านนะจ๊ะ สมัยนั้นที่ขายผ่าเนาะ จะบอกอร่อยไหม
Super bon comme d'habitude.
สุดยอดแซ่บ
Comme toujours.
แซ่บซื้อทุกครั้งว่ากันมานะพี่แก่น ปากดีเนี่ย กลัวไม่ได้กินอีกจ้า มันเข้ากันเข้ากันเนี่ย กินก็แตงอะจ้ะ ที่นี่แตง ลูกมันยาว บ้านเฮาแตงกวาหน่อยเนาะแตงกวาแตงห่านแตงร้านคล้ายๆแตงร้านนะจ๊ะ มานี่เขาจะมา ว่าภาษาฝรั่งเศสอย่างดีเนาะ เอาเป็น ข้าวผัดดีกว่าเนาะข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดกุ้ง ภาษาฝรั่งเศสคือ Riz sauté de crevettes aux crevettes
Aux crevettes.
Riz sauté aux crevettes Voilà คือข้าวผัดแปลว่าข้าวผัดกุ้งค่ะ วันนี้เราเอามานำเสนอหนึ่งคำหนึ่ง <laughs> ภาษาฝรั่งเศส ค่ะและยังไงเราอย่าคิดจะเขียนลงข้างล่างนะคะ ภาษาฝรั่งเศส มาเรียนกับยายคิดยายคิดไม่เก่งหรอกแต่ยายคิดก็พอให้ความรู้คนที่เขาอยากรู้บ้างอะเนาะค่ะ เดี๋ยววันนี้ยายคิดก็ขออนุญาตนะคะ เนาะขออนุญาตกินข้าวกันเนาะ ขออนุญาตกินข้าวผัดกุ้งนะคะ โอเคแล้วเราเจอกันในโอกาสหน้านะคะเจอกันในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะกดติดตามยายคิดเลยกดเลยกดเลยกดเลยและยายคิดจะได้มาทำอะไรให้ดูอีกหลายๆเมนูแล้วก็มีความสุขกับเราไปอย่างนี้เนาะ ยายคิดชอบให้ทุกคนมีความสุขเนาะโอเคงั้นพวกเราลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
Bye bye.
ยสวัสดีจ้า